สวัสดีครับ อยู่กับผมฟิล์มฟลินปิ้นป้อนนะครับวาเลนไทน์นี้ผมก็อยากจะมีของขวัญให้แฟนเซอร์ไพรส์แฟนเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าจะเป็นอะไร แล้วผมจะไปซื้อที่ไหนตามไปรับชมกันเลย แต่ตอนนี้ผมขอไปรับไอ้กิฟต์มันก่อนแล้วกัน
Okay.
ไปกันเลย ตอนนี้ผมก็ได้มารับไอ้กิฟต์แล้วนะครับ แล้วมีเพื่อนผมมาด้วย อ้าวขึ้นมาแล้ว ถือถือกล้องให้หน่อยดิ
อะไรเนี่ยมาถึงก็ใช้ให้ถือกล้องเลย
ษาก่อน
ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดเลยดีกว่า
อะไรอ่ะเจอที่วัดเลยเหรอ นี่เราขับรถกันไปเนี่ยเราจะไปเจอที่วัดได้ไหม
ไอ้กากไอ้ไปปะเนี่ย
เราเราจะไปทำบุญก่อนใช่ไหมที่ไหน
ใช่
ใช่ใช่
ที่
วัดหลวงพ่อโต
เออวัดหลวงพ่อโตไง
วัดโตมีร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าเด็ด ที่อยู่ในตลาดน้ำ ใช่ไหม นี่สรุปใครเป็นคนพาไป
สรุปสรุปวัดศรีหรือวัดหลวงพ่อโตเนี่ย
เออ
วัดหลวงพ่อโต
วัดหลวงพ่อโต
วัดหลวงพ่อโตไปทำบุญวัดหลวงพ่อโตไงเพราะว่าพี่ไอซ์จะไปแก้ปีชงไม่ใช่เหรอ
เออ
ใช่
Okay.
ใช่ คนหุ่นวันตรุษจีนนะ อดกินเลย
อดกินเลย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปร้านอื่น ตามหาร้านใหม่ เพราะวันนี้เราต้องได้กินเพราะว่าเราหิวมาก ไม่ใช่หนูหิวนะหนูคนนู้นหิว ตอนนี้นะคะทุกคนเราอะก็ได้มาร้านใหม่แล้วในที่สุดเราก็เจอกันจนได้นะคะก๋วยเตี๋ยว ร้านนี้เองทุกคนนี่
ไอ้
นี่
Okay.
เดินเดินเดินปีกเหรอ ที่ข้ามบาทหนึ่งอะ
เดินเข้ามาในตลาดน้ำนะคะทุกคน
นู่นเดินเดิน
แล้วก็มันก็จะเจอเลย
ไม่แต่ก่อนแต่ก่อนมันข้าม
เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง
ตอนนี้ก็กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เดิน กลับไปทำบุญ ในโบสถ์ เดินตลาดน้ำไปแหละ มาตลาดน้ำ ไม่มีอะไรมากส่วนใหญ่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว แล้วก็พวกเครื่องสังฆภัณฑ์อะไรพวกเนี้ย
ถ้ามันหนักอยู่ กระเบื้อง
เอ้า
เลยเขาจะถ่ายรูปแต่งรูป
แต่วันนี้ที่ผมมามันปิดเยอะเออ เขาเป็นวันตรุษจีนวันเนี้ยที่มา ก็อันนี้มาที่ศาลเจ้านะ ก็เดี๋ยวมาแก้ปีชงก่อน ปีนี้ชงร่วงไง ไหนๆก็มาแล้วก็เลยมาแก้เลย
นี่นะคะ เราก็ทำบุญกันเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะไปไหนกันคะ
ไปเมก้าครับ
ไปทำอะไรกัน
จะไปกินซูกิชิ
มั่ว
ตอนนี้ก็อยู่ในเมก้าแล้ว เดี๋ยว วันนี้กะจะซื้อของให้กิฟต์เดี๋ยวไปดูเลยว่าผมซื้ออะไรให้ เอางี้เหรอ
เฮ้ย
ซื้อให้
มีให้เสียฟิล์มอ่ะ
ซื้อให้ ซื้อทองไงเอาเอา
เฮ้ย
ไปเลย
จริงอะ
เออไปเลยไปดูเดี๋ยวไป
อะไรเนี่ยโกหกกูปะเนี่ยกูอายเขานะเขา
ไม่โกหกจริงๆไปดิไป
มันผลักหนูแบบไอ้นี่
ดู
อุ้ย
เป็นของเล็กๆน้อยๆที่ผมแบบอยากให้เขาไง แบบเขาดูแลเรามาดีตลอดเลยเดี๋ยวผมจะลองใส่เขาเลยเดี๋ยวว่าใส่ได้ไหม อ่าดูก่อน
อันนี้ให้มือ
เฮ้ยใส่ได้พอดีเลยอ่ะ
เสียฟิล์มเสีย
ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ บ๊ายบาย